ยินดีต้อนรับสู่หลักเชฟกาอินโฟแหล่งข้อมูลสำหรับทุกสิ่งที่แข็งแกร่งทรงพลัง และพรีเมียมบนล้อสี่ข้างหากคุณหลงใหลในรถบรรทุกรถ เอส ยู วี และความเป็นเลิศในวงการยานยนต์คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษที่จะทำให้คุณก้าวนำเทรนด์ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Triton สี่ เอ็กซ์ สี่ ใหม่ล่าสุด ซึ่งได้รับการปรับโฉมด้วยการออกแบบที่ดุดันเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่แท้จริงไม่ว่าคุณจะมองหารถทำงานที่น่าเชื่อถือ หรือเพื่อนคู่ใจสำหรับการผจญภัย Triton คันนี้พร้อมที่จะตอบโจทย์คุณได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน เริ่มจากด้านนอก Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยภาษาการออกแบบใหม่จาก Mitsubishi ที่เรียกว่า Beast Mode ส่วนหน้าใหญ่โตดุดัน ด้วยกระจังหน้าแบบขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดรูปตัว C และฝากระโปรงหน้าที่ตั้งสูงบ่งบอก ถึงความแข็งแกร่งมันมีรูปร่างกว้าง และเส้นสายที่สลักให้ดูทันสมัย และแข็งแกร่งทำให้มันเป็นรถกระบะที่โดดเด่นในคลาสนี้ การยกตัวรถสูงขึ้นช่วยให้มีความสามารถในการขับขี่ออฟโรดที่ดีขึ้น และซุ้มล้อที่ยื่นออกมามีล้ออัลลอย ที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ภายในเครื่องยนต์ Triton รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลบีเทอร์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรใหม่ ซึ่งให้พลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาตามรุ่นระบบ ขับเคลื่อนสองล้อ Super C ซี ดับเบิลยู ดี สองของ Mitsubishi ได้รับการอัปเกรดเพื่อการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการขับผ่านหินหรือฝ่าทางโคลน Triton พร้อมที่จะเผชิญหน้าทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสาร Triton สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการอัปเกรดในด้านความสะดวกสบายและเทคโนโลยี ภายในห้องโดยสารพบกับวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิว ที่นุ่มนวลการออกแบบแผงหน้าปัดใหม่ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้ว ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัด ดิจิตอลให้ผู้ขับขี่ควบคุมข้อมูลการขับขี่และโหมดต่างๆ ได้เต็มที่ผู้โดยสารตอนหลังยังได้รับการอัปเกรดที่นั่งให้มีพื้นที่มากขึ้น และเบาะนั่งที่มีการรองรับที่ดีกว่าทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบาย ยิ่งขึ้น ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญใน Triton สองพันยี่สิบห้า มันมาพร้อมฟีเจอร์ที่ทันสมัย เช่นระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Active การเตือนจุดบอดระบบ ป้องกันการออกนอกเลนระบบลดการชนด้านหน้าและระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือออกผจญภัย ในพื้นที่รกร้าง Mitsubishi ได้บรรจุเทคโนโลยีที่ช่วยให้คุณและผู้โดยสารปลอดภัย อีกหนึ่งการอัปเกรดที่น่าประทับใจคือการปรับแต่งช่วงล่างโครงสร้างใหม่ ที่แข็งแรงขึ้นช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมได้ดียิ่งขึ้นทั้งบนถนน และนอกถนน Mitsubishi ยังได้ทำการปรับปรุงการป้องกันเสียงรบกวนทำให้การขับขี่ใน Triton รุ่นนี้เงียบ และนุ่มนวลยิ่งขึ้น โดยสรุป Mitsubishi Triton สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นก้าวสำคัญที่ก้าวไปข้างหน้ามันรวมเอาความสามารถในการใช้งานหนักกับการออกแบบที่ทันสมัยฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง และการขับขี่ที่สะดวกสบายขึ้นได้อย่างลงตัวชัดเจนว่า Mitsubishi ได้ฟังความคิดเห็นของผู้ขับขี่และตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทรงพลังใช้งานได้หลากหลาย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยี Triton ใหม่ คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชม Lucky Star Info อย่าลืม